ว่านิจจาสังขารเอ๋ย มาลงเลยสิ้นสุดหยุดเยือนไหว เมื่อหมดว่างกังสุดท้ายไม่หายใจ ธาตุลมไปน้ำเดียวก็สิ้นตามนอนตัวแข็งและสลดเหมือนหมดชีพ ตาทั้งใสสี่คนหามสู่ป่าช้าสิ้นเจือเรือแต่น้ำ ใครจะทำเรียกเราก็เป่าตายนี่แหละหนอมนุษย์เรามีเท่านี้หมดรอมแล้วก็ไม่มีสิ่งความหมาย วิญญาณขาดบาดลาบดาบจากกาย หยุดวนวายทุกทุกสิ่งนอนนิ่งเลย เมื่อชีวิตเรานี้มีลมอยู่ จงเร่งโรสินทานนะท่านเอ๋ยทางภาวนาทำใจ หาดให้เคย ละเลยความดีทุกวี่วันเมื่อสิ้นลมจิตภาคจากโลกนี้ จะได้พาความดีไปสวรรค์อย่าทำบาปน้อยนิดให้ติดพัน